สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนิยายรักร้าย หัวใจรักร้ายวันนี้เข้าสู่ตอนที่37นะคะอย่าลืมกดไลค์ส่งสติกเกอร์กดติดตามช่องเพื่อจะได้ไม่พลาดรับฟังนิยายในตอนต่อไปนะคะ หัวใจรักร้ายตอนที่37แข่งกับเวลา ลิลลี่ แหมนั่นคุณเรียกใครคะค่ะคงไม่ใช่ฉันแน่ เสียงตอบแบบยั่วเย้านั้นทำให้ชายหนุ่มแทบเกร็งไปทั้งร่างทีเดียว อย่าคิดอะไรโง่ๆลิลลี่ริกไม่อยู่แล้วไม่อยากให้มีคนตายเพิ่มอีกลินลาอยู่ที่ไหน เขาตวาดใส่หล่อนก่อนจะได้ยินเสียงหัวเราะบาดหูจนรู้สึกถึงความกดดันพุ่งสูงกว่าเดิมหลายร้อยเท่าทีเดียวหญิงสาวที่มีหน้าตาเหมือนลินลาราวกับแฝดก้าวมาที่เขาพลางกอดเข้ากับร่างหนาที่กำลังร้อนจัดนั่น มีผลทำให้หล่อนถึงกับผงะหน้าตาเผือดสีไปเลยทีเดียว รู้แล้วใช่ไหมล่ะว่าผมเป็นตัวอะไรเรื่องนี้ริกคงยังไม่ได้บอกคุณสินะผมจะไม่ถามซ้ำ พงศธรยื่นหน้าไปถามด้วยสายตาคุกคามดุดันในตาคู่สีน้ำตาลอ่อนใสนั้นวาววับอย่างน่ากลัว ฉันเจอเธอที่ช่องด้านหลัง นอนยาวเปิดกระเตียงเห็นคนตาย ไปทางโน้นฉันตกใจหมด เหมือนลินลามากแต่เหมือนเธอไม่ได้สติ พริมาโพล่งออกมาอีกครั้งก่อนที่จะวิ่งจากตรงนี้กลับไปด้านหลังที่หล่อนเพิ่งมานั้นดูเหมือนว่าหล่อนเพิ่งได้สติกลับคืนมาในนาทีนี้เองพงศธรยกมือถือกดหาเบอร์ที่เขาต้องการก่อนจะกวาดสายตามองร่างของคู่แฝดของภรรยาขึงตาใส่เธอชั่วขณะร่างบางนั้นก็นิ่งเป็นหุ่นปั้น ส่งหน่วยฉุกเฉินของแกลนมาล้อมโรงพยาบาลนี้ให้หมดแคสเลอร์5 นาทีฉันให้เวลานายแค่นั้น5 นาทีแค่นั้นแคสเลอร์เดี๋ยวนี้ฉันสั่งนายอยู่นะเดี๋ยวนี้ ชายหนุ่มเดินตามพลิมาไปติดๆเขากวาดสายตามองหาทั่วบริเวณหัวใจนั้นร้อนรุ่มไปหมดแล้วเขานึกสงสัยว่าเขาคงต้องจัดการกับพวกแกลนสันแบบว่าไม่ต้องให้เหลือซากละมั้งพวกมันถึงจะได้ไม่มาวอแวกับเขาอีก เขาคิดด้วยความโกรธที่กลุ่นเข้ามาปะทะหัวใจยายลิลลี่อะไรนี่ก็คงจะต้องส่งหล่อนไป modify ใหม่ทั้งตัวละมั้งให้กลายเป็นยายฮานะไปเลยน่าจะดีจะได้ไม่ต้องมีส่วนไหนเหมือนลินลาของเขาอีกพงศธรคิดพลางเดินเลี้ยวไปด้านหลังเปิดประตูดูแทบทุกห้องของด้านหลังของโรงพยาบาลแห่งนี้ คนของแคสเลอร์คงเข้ามาแล้วเขาได้ยินสัญญาณบางอย่างจากหน่วยฉุกเฉินของแกลนตอนนี้คนทั้งโรงพยาบาลก็คงแตกตื่นกับการลงมาของคนแปลกหน้าพวกนั้นเขาเห็นหมอและพยาบาลวิ่งกันให้วุ่น พี่มีอะไรคะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ พระเจ้าเคลวินเมียฉันถูกลักพาตัวอีกแล้วเธอถูกรถเข็นเตียงมาทางนี้ในสภาพหมดสติ อ้าว ผมเห็นยืนรอพี่ที่หน้าห้องตรวจ นั่นไม่ใช่เธอพวกแกลนสันมันพยายามจะทำให้ฉันคลั่ง งั้นคนที่มานี่ล่ะก็ ในตาดำขลับของเคลวินเบิกกว้างกว่าเดิม ฉันสั่งแคสเลอร์เรียกมาเองลินลาต้องอยู่ในโรงพยาบาลนี่ที่ไหนสักแห่งนายไปดูกล้องวงจรปิดซะเร็วเข้าสิเควิน น้องชายในชุดหมอหนุ่มเดินลิ้วไปทันทีขณะที่พงศธรนั้นเดินแกมวิ่งแวะตามห้องต่างๆในส่วนโซนด้านหลังนี้เขาแค่พลัดตาจากลินลาแค่ไม่นานนักและข้อมูลของยายมนุษย์โคลนนั่นรอยวินสันก็ไม่ทันได้ส่งมาให้เขาเลยด้วยซ้ำแต่ไม่นึกว่าพวกมันจะลงมือเร็วขนาดนี้แม้ว่าเอริน่าจะเตือนเขาไว้แล้วก็ตามทีแต่นี่มันเร็วเกินไปเขาคิดด้วยความโมโหตนเองที่ประมาทเกินไปเขาน่าจะเข้าไปห้องตรวจกับเธอเขาทำได้อยู่แล้วนี่ในเมื่อเขาเป็นสามีของเธอเองหมอก็คงไม่ขัดเขาแน่แต่นี่ไม่ใช่เวลาที่เขาจะมานั่งคล่ำครวญกับความผิดพลาดนี้ เขาต้องแข่งกับเวลาเขากลัวเหลือเกินว่าพวกมันจะพาลินลาออกนอกประเทศเหมือนคราวก่อนอีกคราวนี้เขาจะรู้ได้ยังไงว่ามันจะพาเธอไปที่ไหนหัวใจของชายหนุ่มเต็มไปด้วยความหวาดกลัวยากจะหยั่งถึงว่ามันมากแค่ไหน ค่ะมีช่องทางเดินด้านหลังห้องดับจิตพวกมันพาลินลาไปทางนั้นให้ตายสิแม็กกี้เธออย่ายิงซีซัวระวังโดนลินลา เสียงแคสเลอร์ดังมากับมือถือที่มันโทรเข้ามานั้น ทำให้เลือดในกายของพงศธรแทบเย็นเฉียบไปแล้วเขาพุ่งตัวผ่านช่องทางแคบๆนั้นดูเหมือนแคสเลอร์กำลังต้อนกลุ่มคนพวกนั้นจากด้านหลังโรงพยาบาลแห่งนี้พงศธรสาวเท้าเร็วๆไปที่เป้าหมายในทันทีผลักประตูออกไปด้านนอกท่ามกลางเสียงปืนนั่นเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดกลบเสียงกรีดร้องของคนแปลกหน้ามันทำให้เขาแทบสะบัดออกมาเมื่อเห็นร่างบางของหญิงสาวนอนยาวไม่ได้สติอยู่บนเตียงยาวนั่นขณะที่คนอีกหลายคนกองอยู่กับพื้นซีเมนต์บางคนเหมือนถูกกระสุนถูกจุดสำคัญบางคนฟุบหน้ากับกอหญ้าข้างทางที่มีแอ่งน้ำสกปรกอยู่เต็ม ที่ติดกำแพงหนาของโรงพยาบาลกับโรงแรมใกล้ๆแห่งนี้ ชายหนุ่มพุ่งตัวไปที่ร่างของหญิงสาวด้วยหัวใจร้อนรุ่มดึงผ้าที่คลุมร่างนั้นออกมาก่อนจะสำรวจหาร่องรอยบาดเจ็บจากร่างบางที่หมดสติไม่รู้เรื่องราวนั้นเขาถอนหายใจโล่งอกกวาดสายตามองคนแปลกหน้าที่พุ่งเข้ามาราวกับจะปกป้องเขานั้นอย่างหัวเสียไม่น้อย ใครสั่งให้นายยิงวะแคสเลอร์คืนโดนเมียฉันพวกแกไม่ได้ตายดีแน่ชายหนุ่มคำรามเสียงลั่นจนทุกคนเงียบกริบในนาทีนี้พงศธรอุ้มร่างหญิงสาวแนบอกก่อนจะสาวเท้ากลับไปด้านในของโรงพยาบาลอีกครั้ง เคลวินรับร่างหญิงสาวไว้ก่อนจะดันร่างพี่ชายออกจากห้องตรวจแห่งนี้สภาพของลินลาทำให้เขาเกือบคลั่งเนื้อตัวเธอมีแค่ชุดชั้นในเท่านั้นแน่ล่ะชุดที่เธอใส่มาถูกยายลิลลี่ขโมยไปแล้วนี่ สีหน้าพงศธรยังไม่ดีขึ้นสักนิด เขาไม่เจอรอยบาดแผลใดๆแต่ไม่รู้ว่าคนกลุ่มนี้มันใช้ยาอะไรกับเธอนี่สิเขาเดินไปมาจนหน้าเวียนหัวไปหมดหางตามองเห็นแม่สาวผมสั้นนั่งสะอื้นไห้อยู่เงียบๆดวงหน้าขาวๆนั้นเปรอะไปด้วยน้ำตาวูบหนึ่งเขาเริ่มเข้าใจในความรู้สึกของหล่อนขึ้นมาบ้าง ริมานั้นรักเพื่อนมากทีเดียวหล่อนวิ่งตามไปด้านหลังอย่างไม่ลังเลใดๆเมื่อเห็นวิลินลาอีกคนในนาทีเดียวหล่อนก็รู้ทันทีว่านั่นไม่ใช่เพื่อนของหล่อนเขาเองเสียอีกที่ไม่ได้สังเกตเห็นความแตกต่างตั้งแต่ทีแรกไม่งั้นพวกแกลนสันคงทำสำเร็จไปแล้วเขาคิดอย่างหงุดหงิดไม่หาย เธอแค่โดนยานอนหลับค่ะพี่โอเคนะ แล้วนี่เธอรับยาไปเท่าไหร่หวังว่ามันไม่เกินขนาดนะ แล้วกล้องที่นายได้ไปดูได้อะไรมาบ้างเขายกมือเสยผมสีน้ำตาลจนมันยุ่งไม่เป็นทรงดวงหน้าคมคายนั้นยังคงความกระด้างไว้ได้ดี หมอถูกตีหัวจนสลบคนพวกนั้นมันให้คนของมันปลอมตัว ฉันน่าจะฆ่ามันให้หมดเขาคำรามรอดไรฟันออกมาเสียงต่ำพลาทีเดียว ฆ่าคนน่ะบาปนะคะจำที่หลวงพ่อสอนบ้างหรือเปล่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมกรรมมุนาวัตติโลโก พงศธรเหลือบตามองน้องชายไม่ได้ท่าทางเควินเยือกเย็นมองดูเป็นผู้ใหญ่มากกว่าเขาซะอีกชายหนุ่มคิด อีกสักพักลินลาคงฟื้นพี่ก็ให้แคสเลอร์จัดการกับตำรวจละกันเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแจ้งไปว่าโรงพยาบาลเราโดนปล้นไม่รู้ปล้นคนป่วยหรือปล้นอะไรกันแน่คนแจ้งก็สติแตกไปแล้วมีคนตายตั้ง6 คน เวรจริงๆที่เหลือก็ทำท่าจะไม่รอดยายแม็กกี้อะไรนั่นโรแลนด์ไปขุดมาจากไหนร้ายกาจยิ่งกว่ายายเฉินกงซีเหมยนั่นซะอีกให้ตายเหอะ เควินบ่นก่อนจะหันตัวไปจากตรงนี้ พงศธรปลายตามองแคสเลอร์ด้วยสายตาแห่งความไม่พอใจชัดเจน จนเขาไหวไหล่อย่างไม่รู้จะทำยังไงดี จัดการยายนั่นซะแคสเลอร์พาหล่อนไปไกลๆเมียฉันสัก 3-4 แสนหมื่นไมล์ถ้าให้ดีแล้วก็ทำอะไรก็ได้ที่ไม่ต้องทำให้ฉันเข้าใจผิดไม่ก็ส่งหล่อนไปดาวอังคารซะตายเถอะ อาจจะต้องพาไปศัลยกรรมหน้าใหม่ แล้วแต่นายไปให้พ้นหน้าฉันได้แล้วแคสเลอร์ไม่โต้ตอบใดๆออกมาสักคำเขาเดินจากไปเงียบๆอะไรปริมอย่ามองผมด้วยสายตาแบบนี้นะ เขาช่วยลินลาไว้นะไม่ขอบคุณเขาสักคำยังจะด่าเขาอีกคุณนี่เป็นคนยังไงนะคุณพงศธร ไม่มีทางมันเกือบทำให้ลินลาถูกยิงผมไม่ฆ่ามันทิ้งบุญแค่ไหนแล้วปริมไม่ต้องมองผมแบบนี้ผมไม่ชอบ ปริมาได้แต่เมินหน้าหนีเมื่อถูกตะคอกออกมาอย่างนั้นแต่หล่อนไม่ร้องไห้แล้วหากแต่จมอยู่กับความคิดของตนเองตามลำพัง ชายหนุ่มทรุดนั่งเอามือบีบกระบอกตาอย่างอ่อนล้าไม่หายนี่เขาจะแน่ใจได้อย่างไรว่าพวกแกลนสันมันจะยอมเลิกราจากเรื่องนี้ง่ายๆอกสั่นขวัญแขวนจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นทำให้พงศธรกลับมามีสติอีกทีก็ต่อเมื่อเห็นวิลินลาฟื้นขึ้นมานั่งในเวลาเกือบค่ำของวันนี้เขาและพริมานั่งอยู่บนโซฟาในห้องพิเศษที่โรงพยาบาลจัดให้ ฉันหลับไปนานแค่ไหนคะ ก็ไม่นานเท่าไหร่หิวไหม คนตอบคำถามนั้นถามต่อด้วยรอยยิ้มก้มหน้าต่ำลงมาจูบเธอจากริมฝีปากอิ่มที่ซีดเซียวนั่นท่ามกลางสายตาของพริมาที่จ้องมองด้วยกิริยาที่ตกใจในสีหน้าที่จู่ๆก็เห็นฉากหวานแหววนี้อย่างไม่รู้ตัวก่อนแต่หล่อนเบือนหน้าหนีในนาทีต่อมา แล้วหมอว่าไงบ้างคะฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลยแค่ตรวจภายในต้องวางยาสลบด้วยเหรอคะไม่เห็นเข้าใจเลย เขาไม่ตอบคำถามนี้เขาทรุดนั่งลงกับเก้าอี้ข้างเตียงทอดสายตามองหญิงสาวด้วยสายตาแห่งความหวงแหนชัดเจน ผมซื้อเสื้อผ้าใส่ให้คุณใหม่ชุดเก่ามันเลอะเลยทิ้งไปแล้ว วิลินลานิ้วหน้าหากแต่ก็ไม่ได้ว่าอะไร ปริมหิวไหมเราไปหาอะไรทานกันดีกว่านะคะแล้วนี่ฉันกลับได้แล้วใช่ไหมคะ ก็น่าจะได้นะงั้นเดี๋ยวผมขอบอกเควินก่อนนะ เขาไม่รอคำตอบจากภรรยาด้วยซ้ำปล่อยให้วิลินลาอยู่กับเพื่อนของเธอสักพักก็ดี เห็นสีหน้าเจ็บปวดของพริมาแล้วเขาก็อดรู้สึกเห็นใจหล่อนไม่ได้เอาล่ะเขาจะลองทำเป็นใจกว้างดูบ้างเขาคิดพลางถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ หมู่นี้ดูคุณใจดีผิดปกตินะคะ เรื่องอะไรล่ะ ก็ให้ฉันมาหาปริมบ่อยขึ้นหรือว่าคุณเลิกคิดแล้วว่าปริมเป็นทอม เปล่านี่ผมก็แค่กลัวคุณเหงาแล้วมาหาปริมผมก็มาด้วยทุกครั้งไม่มีทางไว้ใจใครอีกแล้วลินลา เฮ้อ นั่นอะไร ตายแล้วปริมกับผู้ชายคนนั้นทำไมเป็นแบบนี้ พงศธรมองตามสายตาของภรรยาด้วยสีหน้าประหลาดใจไม่น้อยภาพที่เห็นจากบริเวณช่องทางเดินแคบๆที่เดินลัดไปด้านหน้าของสถาบันกวดวิชาของพริมานั่น เขาเห็นลินลานั้นชะงักกึกตัวแข็งไปเลยทีเดียวกับสิ่งที่เห็นพงศธรอดจะยิ้มออกมาไม่ได้พริมายืนอยู่กับชายแปลกหน้าคนหนึ่งตัวสูงผิวขาวหน้าตาค่อนข้างไปทางเชื้อสายตะวันตก ชาติจีนละมั้งไม่รู้สิเขาไม่แน่ใจนักแต่โดยรวมแล้วชายหนุ่มผู้นี้หน้าตาดีมากทีเดียวพวกเขากำลังจูบกันหรือไม่ก็พริมาถูกลวนลามเขาไม่มั่นใจในข้อนี้เหมือนกันแต่ดูแล้วหญิงสาวมาดทอมนั้นห้ามชายแปลกหน้าไม่ได้แน่หรืออาจกำลังตกใจอยู่ก็เป็นได้พงศธรคิดในใจ วิลินลาทำท่าจะพุ่งไปใส่เพื่อนสาวแต่พงศธรดึงแขนไว้พลางส่ายหน้าไปมาขณะที่กำลังอึ้งกันอยู่นั้นร่างหญิงสาวอีกคนก็เดินตรงมาที่พวกเขาพร้อมกับอุทานออกมาเสียงลั่นบริเวณทีเดียว พีทนั่นพวกคุณทำอะไรปริมตายแล้ว สั่งสอนยายทอมนี่ต่างหาก อะไรกันไม่รู้จักกันสักนิดมาหาว่าผมเป็นเกย์ท้าทายกันชัดๆเห็นแบบนี้เข้าใจแล้วสินะแม่คุณต่อไปอย่าได้พูดมั่วๆแบบนี้อีกไม่งั้นลำบากกว่านี้อีกแน่ ชายหนุ่มหน้าตาดีนั้นเอ่ยเสียงห้วนจัดทีเดียวเมื่อปล่อยตัวพีมาออกจากวงแขนเสียได้เขาหันมาที่หญิงสาวที่ยืนเบิกตาโตอยู่นั่นก่อนจะปรับสีหน้าโกรธนั้นให้ลดลง แต้วผมมารอตั้งนานแล้วทำไมคุณช้านักล่ะผมหิวข้าวด้วยขืนช้ากว่านี้มีหวังผมคงกลืนใหญ่นี่ทั้งตัวไม่ให้เหลือซากแน่ พูดพลางปลายตามองแม่สาวมาดทอมอย่างคาดโทษนั่นเกือบทำให้พงศธรหลุดเสียงหัวเราะออกมา แต่วิลินลาทะลึงตาใส่เสียก่อนเขาเลยทำเป็นเงยหน้ามองเพดานกั้นรอยยิ้มไว้ในสีหน้าคมคายนั่นซะ แต้วฉันว่าจะมาชวนแกไปกินข้าวด้วยกัน ปริมเธอเป็นไงบ้างอะวิลินลาถามเสียงเบา ถามได้หมอนี่มันปล้นจูบแรกของฉันไปตายสิไม่เป็นลูกผู้ชายเลยรังแกผู้หญิง แน่ใจหรือไงว่าคุณเป็นผู้หญิงผู้หญิงหรือผู้หญิงกันแน่ ถามหน่อยเถอะคนแปลกหน้ายังคงยื่นหน้าไปใกล้ราวกับท้าทาย ด้วยท่าทางยียวนไม่น้อย พีทเอาไว้เราค่อยคุยกันได้ไหมคะแล้วนี่พี่รำคงโทรหาคุณแล้วเครื่องขึ้น2 ทุ่มนี่เอาไว้ฉันจะโทรหานะคะฉันมีนัดกับเพื่อนคุณก่อเรื่องจนฉันอับอายไปหมดแล้วให้ตายเหอะ พงศธรนั้นเห็นตติยาดันร่างชายแปลกหน้าให้ออกไปยังประตูทางออกผลักร่างหนาๆนั้นให้ออกไปได้ในที่สุดก่อนที่หญิงสาวจะหันมาทางพลีมาด้วยสีหน้าเสียใจไม่หาย พีทเป็นคนอารมณ์ร้อนค่ะคุณปริมอย่าโกรธเขาเลยนะคะต่อไปนี้เขาคงไม่กล้ามาที่นี่อีกแล้วค่ะฉันขอโทษแทนพีทด้วยเสียใจจริงๆที่เรื่องเป็นแบบนี้ พี่มานั้นแค่กัดปากตัวเองนิ่งไปครู่ใหญ่ก่อนจะพ่นลมหายใจออกมาแรงๆพยักหน้ารับอย่างง่ายๆงั้นเราไปกินสุกี้กันดีกว่าไหมแต้วปริม เสียงวิลิลานั้นพยายามเต็มที่เพื่อจะคลี่คลายความคลุกกลุ่นที่มาเจอโดยไม่คาดฝันพงศธรนั้นแค่กลั้นยิ้มไว้อย่างยากเย็นก่อนจะเป็นฝ่ายเดินนำมาที่รถยนต์ของเขามีสามสาวนั้นเดินตามมาติดๆพาสาวๆมานั่งในร้านสุกี้ในห้างแห่งหนึ่งเกือบเวลา2 ทุ่มทุกคนทำเหมือนว่ากำลังหิวจัดต่างก้มหน้าก้มตาตักกินไม่มีการสนทนาใดๆพงศธรรู้แค่ว่าตัวเขาเริ่มอารมณ์ดีขึ้นมาบ้างแล้วและมองพลิมาด้วยสายตาที่ดีขึ้น เห็นเด็กๆมาเรียนไม่เยอะเท่าไหร่เลยนะปริมนี่ครูสอนของคุณพอหรือเปล่า เขาเอ่ยขึ้นในที่สุดหลังจากแน่ใจว่าไม่มีใครเอ่ยขึ้นก่อนแน่ๆพริมาตวาดสายตามาที่เขาอย่างไม่ชอบใจ พูดเหมือนจะยอมให้ลินลามาช่วยงานฉันอย่างนั้นล่ะ ก็อาจวันละ2 ชั่วโมง จริงเหรอคะเสียงถามแบบตื่นเต้นนี่มาจากวิลินลาเสียเอง ใช่เห็นว่าคนไม่พอนี่นาแล้วเต้าล่ะได้ยินว่าที่ภูเก็ตมีเรื่องเหรอ ฮะเต้ถูกไล่ยิงไม่รู้ว่ากลุ่มไหนตอนนี้ก็เงียบลงแล้วเต้ไปอิตาลีคงอีกนานกว่าจะกลับค่ะตติยาเล่าพลางนิ้วหน้ามองเพื่อนสาวอย่างสงสัย แกเหมือนคนท้องเลยนะวิกินอะไรเยอะขนาดนั้นน่ะของหวานนี่ปกติแกไม่เคยกินเลยนี่นานี่3ถ้วยไปแล้วละมั้งเนี่ย ก็คานะสิบังคับให้ฉันกินจนครบ5 หมู่ทุกวันหาว่าสุขภาพฉันแย่ ของหวานเนี่ยเขาให้ฉันกินจนฉันเสพติดมันไปแล้ว แย่จริงๆอีกหน่อยฉันคงอ้วนเป็นใยเพิงแน่ๆ เธอบ่นพลางค้อนมาที่พงศธรเขาได้แต่ยิ้มในสีหน้าเท่านั้น พริมานั้นได้แต่เงียบฟังการสนทนาของเพื่อนสาวกระทั่งพงศธรเรียกเช็คบิล ผมแวะไปส่งที่บ้านคุณก่อนนะปริมแล้วเต้าไปทีหลัง ฉันไปแท็กซี่ได้นะคะ ไม่เป็นไรผมว่างพอนะแล้วนี่คุณมีเพื่อนผู้ชายที่อื่นด้วยหรือไงผมไม่เห็นรู้มาก่อนเลย อ๋อเขาเป็นครูที่โรงเรียนเก่าฉันไม่ค่อยได้ติดต่อกันหรอกพอดีเขามีประชุมสัมมนาที่กรุงเทพเลยแวะมาว่าจะไปกินข้าวด้วยกันก็พอดีมีเรื่องแย่จริงๆตติยาเอ่ยเสียงเบาเมื่อเดินตามพงศธรมาเงียบๆปล่อยให้วิลินลากับพิมาคุยกันแค่สองคนนั่นพงศธรกระตุกยิ้มอย่างพอใจ ผมว่าเขาทำถูกแล้ว อะไรกันค่ะ ผมก็อดคิดไม่ได้คุณก็เห็นนี่ปริมติดลินลาราวกับแฝดผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ห้ามลินลาไม่ได้ผมกลัวว่าลินลาจะกลายพันธุ์น่ะ สีหน้าตติยาราวกับกำลังกลืนยาขมเมื่อมองหน้าเขาก่อนจะส่ายหน้าไปมาไม่พูดโต้ตอบอะไรอีกเลย กลับจากส่งเพื่อนๆที่บ้านของหล่อนเสร็จพงศธรก็กลับมาที่บ้านพร้อมกับภรรยาที่ยังมีสีหน้าหมกมุ่นอยู่กับความคิดตามลำพังนั่น คิดอะไรอีกล่ะยายหัวผักกาดทำหน้าแบบนี้มาตั้งแต่อยู่ในร้านสุกี้แล้วนะ เขาถามก่อนจะยกร่างบางนั้นมาไว้ในวงแขนสาวเท้าขึ้นไปยังชั้นบน ฉันกำลังคิดเรื่องปริมผู้ชายคนนั้นหน้าตาดีมากเลยนะคะ ปริมก็ไม่เคยเสียท่าใครแบบนี้มาก่อนด้วยสิ ทำไมปริมถึงตั้งตัวไม่ทันนะคราวก่อนปริมซัดไอ้หนุ่มตีนั่นจนหน้ายับเลยที่ลวนลามเธอถึงตัวแบบนี้แต่นี่ เขาอดจะยิ้มไม่ได้เขาเรียกว่ารู้ทางผมว่าเขาทำถูกแล้วผมเริ่มไว้ใจปริมแล้วเธอคงไม่ใช่ทอมแม็กยังเคยบอกว่าอยากให้มาร์คชอบเธอเลยนะแต่มาร์คไม่ชอบผู้หญิงเอเชีย จริงเหรอคะแล้วทำไมล่ะ จะสนเรื่องคนอื่นทำไมกันลินลาเราเอาเวลาที่มีนี่มาผลิตเด็กดีกว่าเดือนนี้พลาดอีกหรือเปล่าไม่รู้ชายหนุ่มตอบพลางก้มหน้าต่ำลงมาชิดผิวแก้ม อะไรกันคะคุณน่าจะเว้นมั่งก็ได้นะฉันคิดว่าเด็กๆถ้าพวกเขาอยากมาเกิดก็คงมากันเองนั่นล่ะทำไมต้องเร่งด้วยล่ะ เธอบ่นพลางทำหน้าเหมือนเหน็ดเหนื่อยเต็มประดาแต่ชายหนุ่มหาได้สนใจสักนิดเขารวบเธอไว้ ถอดชุดออกจากลำตัวหญิงสาวด้วยสายตาร้อนแรงเต็มไปด้วยความกระหาย ไม่รู้สิผมใจร้อนอยากเห็นหน้าลูกเราเต็มทีแล้วอยากรู้ว่าหน้าตาจะเป็นยังไงจะเหมือนผมหรือเหมือนคุณมากกว่ากันเขาฉีกยิ้มสายตาคู่นั้นอย่างพอใจ อะไรขนาดนั้นคะฉันไม่เห็นจะอยากรู้สักนิด อ้าวไหนว่าลูกเสี้ยวน่ารักจะตายไงล่ะ แหมก็น่ารักจริงๆนี่คะเด็กๆไม่ว่ายังไงก็น่ารักแต่ถ้าฉันต้องเลี้ยงแบบนั้นเห็นทีไม่ไหวแน่ค่ะฉันไม่ใช่คนชอบเด็กเท่าไหร่นี่มันคงวุ่นวายมากๆอีกอย่างฉันกลัวตอนท้องจะมีปัญหานี่สิคะฉันกลัว ไม่เห็นต้องกลัวเลยผมอยู่ข้างๆคุณนะลินลาอยู่ในทุกที่ที่มีคุณ เขาตอบด้วยรอยยิ้มสาวเท้าสู่ห้องนอนปล่อยให้เธอนอนแค่ไม่กี่นาทีร่างหนาก็บดเบียดลงมาจนได้ผมจะลองใช้สูตรของเควินดูหมอนั่นมีวิธีตั้งเยอะที่จะสร้างเด็กๆจากวิธีผสมพันธุ์ หา อะไรนะคะ หญิงสาวอุทานออกมาเสียงดังทีเดียวพงศธรทำสีหน้าจริงจังเมื่ออธิบายยืดยาวออกมาว่า วิธีสร้างเด็กๆไงแบบแฝดหรือเดี่ยวหรือแพ็คคู่ขี้หรือยังไงก็ได้แต่ต้องนับวันคืนอย่างคืนนี้ผมอยากได้แบบแฝดเด็กผู้หญิงก็ได้ถ้าไม่สำเร็จก็เป็นรอบเช้าอีกครั้งนั่นก็ได้เป็นแฝดชายแต่ต้องแน่ใจว่าเราทำตามสเต็ปทุกอย่าง เขาตอบพลางบดจูบลงกับปากอิ่มนั่นเรียกร้องจนหญิงสาวร้องออกมาเบาๆ คืนนี้คงเป็นคืนที่ดีของเขาชายหนุ่มคิดคาดหวังว่าจะประสบความสำเร็จได้แน่ๆถ้าเขาทำตามขั้นตอนทุกอย่างนั้นตามที่น้องชายแนะนำมา เขารู้ว่าเควินนั้นแนะนำมาถูกต้องแน่แล้วก็หมอนั่นเป็นหมอนี่นามันรู้เกี่ยวกับพันธุกรรมของมนุษย์อยู่แล้ว แต่เอาเข้าจริงๆแล้วพงศธรก็แค่คิดว่าลูกนั้นมีเมื่อไหร่ก็ได้ที่สำคัญเขาชอบที่จะอยู่บนเตียงแบบนี้กับลินลาต่างหากล่ะ ลูกก็เป็นข้ออ้างที่ดีที่ทำให้เธอไม่กล้าปฏิเสธเขาได้เขาเผลอยิ้มกับความมืดอย่างไม่รู้ตัวด้วยซ้ำกับความเจ้าเล่ห์ของตัวเอง